เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสั่งอาหารบน Lion Air อันนี้ไม่ทราบว่าขายอะไรบ้างครับ มีอะไรขายครับ
มีเครื่องดื่ม
เขาก็มีหลายอย่างนะครับ แล้วอยากถามว่า ลายนี่ครับ ลายนี่ครับ ลายนี่ครับ
ไม่มีลายแต่ใจ
เอาเรื่อง นี่นะครับ ของมัน
เรา
ผมก็แค่อยากจะบอกว่า เหมือนใครที่คิดว่าหมาเห่าเครื่องบินนะครับ ก็ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ
Oh my God. Did you?